เจอกันอีกหนึ่งงานครับผม อัปเดตระบบไฟใหม่อีกแล้วครับผม ทีภาพยนตร์ครับวันนี้อยู่กันที่บ้านกาเกาะนะครับ ระบบสวยงามเลย ดูครับพี่น้อง ไฟนี่ถือว่าสลับสับเปลี่ยนให้เจ้าภาพ ไม่ซ้ำงานเลยนะครับ เพิ่มไฟพาด้านข้าง สโตบสามตัวด้านบน มีตัว มอเฟ่ด้วยนะครับกระพริบ บีมสองตัวกระแทกข้างหน้า แล้วก็กระแทกขึ้นสุดนะครับ ด้านบนวันนี้ขึ้นเป็นแผงกระแทกด้านบนนะครับห้าตา ด้านล่างสโตบโอ้ สุดยอดจริงครับ อีกหนึ่งหน่วยที่ไฟสวยมากนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับทีอีภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ เบสข้างละยี่สิบดอกนะครับผมตัวนี้เป็นสิบแปดนิ้ว เสียงกลางก็หน้าขาวสิบห้าบนตู้อีกสาม ระบบไฟสวยมากครับพี่น้องผมบอกเลย ผลงานเกินราคา นะครับวันนี้ก็ จัดเต็มให้เจ้าภาพจอขนาดยี่สิบเมตรครับผม วันนี้พื้นปูนนะครับเจาะกันแบบ อุตลุดเลยครับพี่น้อง นี่ สวยงามอีกหนึ่งทีมงาน เอามาฝากครับผมวันนี้ก็ระบบไฟใหม่ นี่นะครับ อลังการครับพี่น้องนะฮะระบบเสียง entertain ถ้าใครที่ชอบหน่วยหนังที่ เอาไปเปิดเต้นก่อนชมภาพยนตร์มันๆที่ภาพยนตร์ไม่ควรพลาดครับหน่วยนี้ นี่เห็นไหม เริ่มเปิดแล้วครับผม ระบบเสียงไม่ธรรมดาระบบไฟถือว่า ผมว่าสวยสุดอะในสุรินทร์ตอนนี้นะครับระบบไฟนี่ทีอีถือว่านี่ทำได้ดีมากเลยนะครับอันนี้ กล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าทำไฟได้สวยนะครับผม หน่วยสุรินทร์นะครับถ้าเบอร์หนึ่งผมยกให้หน่วยนี้เลยนะครับผมคือระบบไฟแสงสีเสียงนี่แบบ ลงทุนกันแบบไม่ให้เจ้าภาพผิดหวังกันเลย นะครับ สวยงามอีกหนึ่งทีมงาน นะครับ จอใหญ่ด้วยนะครับนี่ยี่สิบเมตรครับผมราคาก็ถ้าเป็นสุรินทร์บ้านเราเริ่มต้นที่ สองหมื่น เองครับพี่น้องนะครับผมเบสยี่สิบดอกอลังการ ไฟกระแทกใหม่นะครับน่าจะ เป็น ของทีมงานจากสังขะหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็น มือมิกของเรานะครับไอ้ทิศไอ้กระโดหวานนะฮะแล้วก็ไอ้หนุ่มหน้ามน คนคุมไฟเป้ไอ้หนุ่มไม่เคยอาบน้ำ <laughs> นี่นะครับบอร์ดไฟก็จะเป็นคิงคอง ขุมพลังตอนนี้เป็น ที เอ็น เค ธนากรทั้งเซตเลยครับผมนี่ จัดเต็มครับผม จัดเต็มพี่น้องบอกเลยนะครับผม ถ้าเรื่องระบบไฟตอนนี้ และเรื่องราคานะ ที อี นี่โอ้โหนะฮะสุดๆนะพี่น้องนะครับผมกับราคาแล้วก็ระบบไฟ ราคาประมาณ สองหมื่น นะครับแต่ ทำได้ระบบไฟนี่ถือว่า น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์แล้วนะในระบบไฟนะเออนะครับอันนี้ผม อันนี้ในความชอบของผมนะดูครับความสว่างครับผมเป้โชว์ไฟหน่อยดิ โชว์ไฟหน่อยโชว์ไฟหน่อยกระพริบให้พี่ดูหน่อยดิ อ่ะเออเนี่ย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 เออนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ไฟกระแทกยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้แค่ทดลองให้ดูก่อนนะครับว่าโฉมใหม่ของทีอีภาพยนตร์ระบบไฟจะขนาดไหนโอเคพอแล้วเต้ นะครับนี่ ได้ระบบไฟสวยๆโทรมาครับพี่น้องทีภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม ถ้าชื่นชอบระบบไฟสวยๆระบบเครื่องเสียงที่ ถือว่ากับราคา สองหมื่น ผมถือว่าคุ้มเลยนะ ติดต่อมาครับผมอีกหนึ่งหน่วยของจังหวัดสุรินทร์ครับ